หัวหยิกๆอยากได้ทรง two block ช่างกัดแขวยุ่มดากใส่เลย <laughs> ผมที่มีมาให้ช่างตัดนี่บ่ธรรมดาเด้สิบอกไว้ก่อน <laughs> ต้องบอกว่าต้องถ่ายรูปไว้ หลังตัด ประมาณนี้ ต้องใช้เทคนิคการไดร์ซอย กึ่งหัวเห็นเนี่ยเพราะว่าผมเทิงๆมันสั้นอยู่หั้นนะ ยึดตามผมที่เหลือ อันนี้ ก้มเนี่ยค่ะลูกค้า ก้มน้อยๆ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งผมที่เหลือก่อนตัดเด้อ มาสิ two block two block two block ประยุกต์ยึดตามผมที่เหลือได้ร้านนก